สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ทำเผยแพร่ เกี่ยวกับโชคลาภวาสนาของคนเกิดราศี กรกฎ ซึ่ง ในวันที่หนึ่งกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้คนราศีกรกฎคนลัคนาราศีกรกฎครับ จะเป็นราศีที่มีโชคลาภอย่างน่าพิศวง ถือว่าจะเป็นผู้มีโชคลาภมากทีเดียวนะครับทั้งทรัพย์สินเงินทอง และโชคลาภพร้อมทั้งกิจการงานต่างๆก็จะสำเร็จลุล่วงถือว่าดีมากถ้าใครไม่มีพื้นดวงที่แย่เกินไป น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของ โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองและการงานทีเดียวนะครับ เริ่มที่วันที่หวยออกนะครับคือวันที่หนึ่งกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนเกิดราศีกรกฎก็จะมีโชคมีลาภดังต่อไปนี้นะครับ ลัคนาที่เวลาที่หวยออกนะครับหรือว่าที่ลอตเตอรี่ออกก็จะอยู่ที่ ราศี มังกร ซึ่งเล็งกับลัคนาราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวหนึ่ง เป็นดาวประจำเรือนกระดุมพระของคนเกิดเป็นดาวประจำเรือนกระดุมพระของคนเกิดราศี กรกฎ จรเข้าสู่ ราศีสิงห์ เป็นเรือนกระดุมพระเป็นเกษตราธิบดีถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนที่เป็นใหญ่ แล้วจะมีพลังแรงมีวาสนาอย่างยิ่งสำหรับดาวหนึ่ง ในราศีสิงห์ ถือว่าอยู่บ้านตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มี ดาวนวาง จรเข้าสู่ราศีสิงห์ด้วย ก็คือถือดาวกระดุมพระดาวหนึ่งเช่นกันในนวาง ถือว่าเป็นวรโคตนวางทีเดียว ดาวอาทิตย์ เป็นดาวกระดุมพระ ประจำ ทรัพย์สินเงินทองของคนเกิดราศีกรกฎ จรเข้าราศีสิงห์ กระดุมพระ เป็นเกษตราธิบดีในราศีสิงห์ถือว่ามั่งคั่งสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มีวาสนา ทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์มั่นคงทีเดียว ดาวสองซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศี กรกฎเป็นดาวตนุรักษ์ จรเข้าสู่ราศีกุม ในเรือนมรณะ ก็ถือได้ว่า เป็นการ ดาวตนุรักษ์ของคนเกิดราศีกรกฎจรเข้าราศีกุมเป็นเรือนมรณะ ก็ถือว่าต่างถิ่นแดนไกล เดินทางไปแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้น ถึงแม้จะไม่ใช่โชคลาภแต่ยานพาหนะที่พาเดินทาง หรือที่ที่ไปหาคนที่ไปหาก็อาจจะให้โชคให้ลาภได้นะครับ นี่คือดาวสำคัญนะครับดาวสามหรือดาวอังคาร เป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะครับที่ เป็นเกษตราธิบดี เป็นเจ้าเรือนกรรมะของคนเกิดราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นการงานของคน ราศีกรกฎก็จะดีแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะจร อยู่ใน เรือนยืนจรอยู่ในราศีเมษเรือนการงานซึ่งจะมีดาว มฤตยูจรอยู่ควบคู่กันไปด้วยก็ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานมั่นคง และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ในราศีพฤษภนั้นดาวนวาง ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวนวางที่สำคัญ หรือดาวสาม ก็จรเข้าราศีพฤษภเป็น ราชาโชคในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นประเกษตรด้วย แต่ก็อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นดาวที่มาตรฐานราชาโชคก็ถือว่าดีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเพราะฉะนั้น การงานก็จะประสบความสำเร็จมีความเปลี่ยนแปลงมีความหนักหนาแต่ก็จะประสบความสำเร็จ นะครับการงานรุ่ง การเงินมั่นคงหรือว่าการงานการเงินรุ่งการงานมั่นคงก็ถือว่าเยี่ยมนะครับสำหรับคนราศีกรกฎ ในช่วงวันที่หนึ่งกันยายน ดาวอังคารดาวกัมมะจรเข้าราศีเมษเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าการงานจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนราศีกรกฎ ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งเป็นดาวพุธคือดาวประจำเรือนสหัชชะและประจำเรือนวินาศของคนเกิดราศีกรกฎ ก็ จรมากุม อยู่กับดาวอาทิตย์ในเรือนราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนกระดุมพระ ของคนเกิดราศีกรกฎก็จะเป็นดาวอีกดวงหนึ่ง คือพรรคพวกเพื่อนฝูงก็จะให้โชคให้ลาภ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นดาววินาศอาจจะเป็น เบื้องหลังโชคลาภอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังที่ลึกลับสักหน่อยก็ลองค้นหาดูนะครับ ดาวพุธหรือดาวสหัชชะ และเป็นอยู่ในเรือนเป็นดาวสหัชชะและดาววินาศของคนเกิดราศีกรกฎจรเข้าราศีสิงห์ เป็นราชาโชคนะครับเป็นอุจจาวิราชก็ถือว่าเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่จะให้คุณแก่คนเกิดราศีกรกฎได้เป็นอย่างมากทีเดียว ดาวห้าคือดาวพฤหัสดาวพ่อของคนเกิดราศีกรกฎก็คือ ดาวจันทร์เป็นลูกนะครับดาวจันทร์หรือว่าดาวสองเป็นลูกดาวพฤหัสดาวห้าก็คือเป็นพ่อ จรเข้าถอยหลังเข้าสู่ราศี ธนูเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าเป็นความอบอุ่นเป็นความร่มเย็นของคนเกิดราศีกรกฎได้เช่นกันแม้จะอยู่ในเรือนอริก็ตามนะครับ ดาวที่ว่าจะชี้ชัดนะครับว่าจะให้โชคให้ลาภสำหรับคนราศีกรกฎก็คือดาวศุกร์หรือว่าดาวหก เป็นราชาโชคจรอยู่ที่ราศีกรกฎเพราะฉะนั้นโชคลาภทับตัวของคนเกิดราศีกรกฎ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับสำหรับคนเกิดราศีกรกฎถ้าดวงไม่แย่เกินไปจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ทีเดียว และที่สำคัญชี้ชัดลงไปว่ามีโชคลาภร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ดาวนวางของคน คือดาวศุกร์ก็จรเข้าสู่ ลัคนาราศีกรกฎทับลัคนาเช่นกันก็ถือว่า มีโชคมีลาภร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวถ้าดวงใครไม่แย่เกินไปก็จะประสบความสำเร็จนะครับขอให้ตั้งใจ ทำบุญทำกุศล รอรับ เฮงเฮงปังปัง ในวันที่หนึ่งกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสำหรับคนเกิดราศีกรกฎนะครับ ดาวหก หรือดาวลาภะและดาวพันธุจรเข้าราศีกรกฎทับลัคนา ถามว่าโชคลาภจะมาจากไหนก็มาจาก พ่อขออภัยมาจากแม่ บ้านเลขที่ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ ยานพาหนะที่ใช้เดินทาง ก็อาจจะนำโชคนำลาภมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ดาวที่เป็น ดาวพันธุก็ถือว่า เป็นผู้เป็นดาวที่มั่นคงอีกดวงหนึ่งและที่สำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎก็คือเป็นดาวโชคลาภของคนเกิดราศีกรกฎด้วยเพราะดาว ลาภะ นะครับกับดาว พันธุนั้นเป็นดาวหกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโชคลาภของคนเกิดราศีกรกฎก็จะบังเกิดขึ้นอย่างมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ หรือว่าคนที่เป็นเจ้านายที่เป็นเพศแม่ก็จะให้คุณแก่คนเกิดราศีกรกฎ นะครับอาจจะนำโชคลาภมาให้ได้เพราะฉะนั้นขอให้ ทำความเคารพทำความรักท่านให้มากๆนะครับ ดาวเจ็ดเป็นดาวอีกดวงหนึ่งของคนเกิดที่ เป็นดาวสำคัญของคนเกิดราศีกรกฎนะครับก็คือ ดาวเจ็ดเป็นดาว ปัตตนิ ซึ่งถือว่ายังไม่ดีนะครับจรไม่ดีเขาเล็งกันอยู่กับ ลัคนาถือว่าเป็นดาวที่ยังมีความไม่สมบูรณ์ในความรักยังไม่เรียบร้อย ดาวแปดเป็นดาวปกิณกะโชคให้โชคให้ลาภตลอดช่วงนี้ก็มาบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นใคร เคารพศรัทธาในพระราหูยังเป็นปกิณกะโชคนะครับให้โชคให้ลาภอยู่นะครับอีกไม่กี่วันก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วนะครับ ดาวเก้าหรือว่าดาวพระเกตก็ถือว่าเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งจรอยู่ในราศีกุม นะครับ สองกับเก้าอยู่ด้วยกันก็อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวุ่นกันบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับขอให้คนราศีกรกฎ ตั้งมั่นมีสติ มั่นคงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือดาวเกตก็เป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่ได้วโรโคตนวางด้วยเพราะดาวนวางของ ดาวเก้าก็จรอยู่ในเรือนเดียวกันนะครับกับ ราศี กุมก็ถือได้ว่าเป็นอีกดาวอีกดวงหนึ่งที่จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคนเกิดราศีกรกฎได้แต่ อย่างไรก็ตามในด้านเกี่ยวกับโชคลาภ การเดินทาง ต่างถิ่นแดนไกล การเดินทางไปทำบุญการเดินทางไปไหว้พระการเดินทางไป ต่างจังหวัดก็จะให้คุณแก่คนเกิดราศีกรกฎถ้าอยู่ที่บ้านก็จะไม่มีอะไร ตื่นเต้นถ้าเดินทางไปแล้วก็จะอาจจะได้พบกับพระพบกับครูพบกับ ครูบาอาจารย์ต่างถิ่นแดนไกลก็จะทำให้เกิดความเป็นมงคลแก่ชีวิตได้นะครับ ดาวมฤตยูเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่จรอยู่ใน เรือนในราศีเมษนะครับเป็นเรือน การงานของคนเกิดราศีกรกฎก็การงานมั่นคงแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆที่สำคัญในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะวันที่หนึ่งกันยาวันที่หนึ่งกันยายนนี้ นะครับดาวสามเป็น ดาวอีกดวงหนึ่งนะครับที่จรอยู่เป็นราชาโชคในนวางนะครับก็ถือได้ว่าเป็น ส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนเกิดราศีกรกฎเฮงๆปังๆได้นะครับ นวาง อาทิตย์หรือนวางดาวหนึ่งเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดีเช่นกัน นะครับอยู่ในเรือนกระดุมพระของคนเกิดราศีกรกฎก็จะเป็นดาวที่ให้คุณ และที่สำคัญก็คือดาวจรก็อยู่ที่ราศีสิงห์ เรือนกระดุมพระดาวนวางจรเข้ามาก็เป็นอยู่ในราศีสิงห์เรือนกระดุมพระเช่นกันก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณได้วรโคต นวางด้วยนะครับ นวางจันทร์ จรเข้าสู่ราศีธนูเป็นอรินะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงจะเป็นอริก็เป็นเรือนพ่อก็คงจะไม่หนักหนาสำหรับคนเกิดราศีกรกฎนะครับ ก็พอแง่แม่งอนกันบ้างพ่อกับลูกนะครับ นวางจร อีกดวงหนึ่งคือดาวพุธดาวสี่เข้าสู่ ราศี ธนู นะครับก็ถือว่าเป็นดาวคู่สติปัญญา ก่อให้เรียกว่าปัญญานี้สมองใส ปัญญาปิ้งก็ว่าได้นะครับ ที่อยากจะพูดที่ให้มากๆและสำคัญก็คือนวางจรหก ดาวหกหรือว่าดาวศุกร์ เข้าสู่ ราศีกรกฎเป็นราชาโชคแล้วก็ทับลัคนา ทำให้ดาวหกนั้นได้วรโคต นวางด้วย ก็คือทั้งดาวจร จรเข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวนวางก็ดาวนวางดาวหกที่เป็นนวางจรก็เข้าสู่ราศีกรกฎด้วยกรกฎด้วยก็ถือได้ว่า โชคลาภจะบังเกิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าบางคนที่มีพื้นฐานดวง ที่หนักหนาสาหัสนะครับก็อาจจะผิดหวังหรือได้ลาภไม่เต็มที่หรือได้ไม่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือ ดาวแปดเป็นปกิณกะโชคดาวหกเป็น ดาวโชคโชคลาภของคนเกิดราศีกรกฎ ก็ถือว่าเป็นดาวที่สำคัญแล้วก็ดาวหนึ่งเป็นดาวพระอาทิตย์ อยู่ในเรือนกระดุมเป็นในเรือนกระดุมพระของคนเกิดราศีกรกฎ ดาวแปดดาวหกดาวหนึ่งถือว่าจะเป็นดาวที่ให้คุณ และอีกดวงหนึ่งก็คือดาวหกดาวแปดดาวสี่ก็จะเป็นดาวที่ให้คุณ แก่คนเกิดราศีกรกฎเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎมันทำบุญไหว้พระจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ปังๆเฮงๆแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้และท่านอยู่ที่พื้นฐานดวงของท่านด้วยนะครับว่า จะขัดกับโชคลาภที่มีอยู่หรือไม่ ถึงแม้ถ้าหากว่าจะมีอะไรติดขัดก็ขอให้แก้ขอให้ทำบุญ ใส่บาตรสวดมนต์แล้วจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับขอให้คนเกิดราศีกรกฎเฮงๆปังๆด้วยกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ